ครั้งหนึ่ง พระสารีบุตร ไปในที่สงัดหลีกเร้นอยู่ ได้เกิดความรำพึงขึ้นมาในใจว่า พระศาสนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ของพระองค์ไหนหนอ ไม่ดำรงอยู่นาน ของพระองค์ไหนหนอ ดำรงอยู่นาน อย่างนี้แล้วพอถึงเวลาเย็น ท่านออกจากที่หลีกเร้น เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามถึงเรื่องที่ตนรำพึงนั้น พระพุทธเจ้าตรัสตอบพระสารีบุตรว่า พระศาสนาของพระพุทธเจ้า พระนามว่า วิปัสสี สิขี และเวสสภู ไม่ดำรงอยู่นาน ของพระพุทธเจ้าพระนามว่า กะกุสันทะ โกนาคมนะ และกัสสปะ ดำรงอยู่นาน เมื่อได้ฟังดังนั้นแล้ว พระสารีบุตรได้ทูลถามต่อไปอีกว่า อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า พระนามว่า วิปัสสี สิขี และเวสสภู ไม่ดำรงอยู่นาน ของพระพุทธเจ้า พระนามว่า กะกุสันทะ โกนาคมนะ และกัสสปะ ดำรงอยู่นาน พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบพระสารีบุตรว่า พระพุทธเจ้าพระนามว่า วิปัสสี สิขี และเวสสภู ไม่ทรงแสดงธรรมโดยพิสดารแก่สาวกทั้งหลาย อนึ่งสุตะเกยะไวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตตกะชาดก อัพภูตธรรม และเวทัลละของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์มีน้อย สิกขาบทก็มิได้ทรงบัญญัติ ปาติโมกข์ก็มิได้ทรงแสดงแก่สาวก เมื่อพระองค์และสาวกที่ตรัสรู้ตามเหล่านั้นปรินิพพานไปแล้ว สาวกชั้นหลังๆที่ต่างชื่อต่างโคตรต่างชาติ วรรณะ ได้ออกบวชจากตระกูลต่างกัน ทำให้พระศาสนานั้นอันตรธานหายไป สูญสิ้นไปโดยฉับพลัน เหมือนดอกไม้นานาพันธุ์ที่เขานำมากองไว้ยังมิได้ร้อยด้วยด้าย ย่อมถูกลมพัดกระจัดกระจายไป ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเขาไม่ได้ร้อยด้วยด้ายฉันใด เมื่อพระพุทธเจ้าและสาวกเหล่านั้นปรินิพพานไปแล้ว สาวกชั้นหลังๆที่ต่างชื่อ ต่างโคตร ต่างชาติวรรณะ ได้ออกบวชจากตระกูลต่างกัน ทำให้พระศาสนานั้นอันตรธานสูญสิ้นไปโดยฉับพลัน ฉันนั้นเหมือนกัน พระพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะโกนาคมนะและกัสสปะ แสดงธรรมโดยพิสดารแก่สาวกทั้งหลาย อันหนึ่งสุตตะเวทัลละของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์นั้นมีมาก สิกขาบทก็ทรงบัญญัติปาติโมกข์ก็ทรงแสดงแก่สาวก เมื่อพระพุทธเจ้าและสาวกเหล่านั้นปรินิพพานไปแล้ว สาวกชั้นหลังๆที่ต่างชื่อต่างโคตรต่างชาติวรรณะได้ออกบวชจากตระกูลต่างกัน ก็สามารถดำรงพระศาสนาไว้ได้ตลอดระยะเวลายาวนาน เหมือนดอกไม้นานาพันธุ์ที่เขานำมาวางไว้ร้อยดีแล้วด้วยด้าย ลมย่อมพัดกระจัดกระจายไปไม่ได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเขาร้อยดีแล้วด้วยด้ายฉันใด เมื่อพระพุทธเจ้าและสาวกเหล่านั้นปรินิพพานไปแล้ว สาวกชั้นหลังๆที่ต่างชื่อต่างโคตรต่างชาติวรรณะออกบวชจากตระกูลต่างกัน ก็สามารถดำรงพระศาสนานั้นไว้ตลอดระยะเวลายาวนานฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนสารีบุตร นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีสิขีและเวสสภูไม่ดำรงอยู่นาน ของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากะกุสันทะโกนาคมนะและกัสสปะดำรงอยู่นาน หลังจากได้ทราบสาเหตุที่ทำให้พระศาสนาดำรงอยู่นานและไม่นานแล้ว พระสารีบุตรคิดตระหนักถึงความมั่นคงของพระศาสนาจึงลุกขึ้นห่มผ้าจีวรชวิงบ่า พนมมือไปทางพระพุทธเจ้าแล้วกราบทูลว่า ถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้า ที่พระองค์จะทรงบัญญัติสิกขาบท ทรงแสดงปาติโมกข์แก่สาวกอันจะเป็นเหตุให้พระศาสนานี้ดำรงอยู่นาน พระพุทธเจ้าตรัสห้ามว่า จงรอก่อน จงยับยั้งก่อนสารีบุตร ตถาคตผู้เดียวจักรู้กาล ในกรณีนี้ พระศาสดาจะยังไม่บัญญัติสิกขาบท ยังไม่แสดงปาฏิโมกข์แก่สาวก ตลอดเวลาที่อาสวัฏฐานิยธรรม คือ ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งอาสวะ คือกิเลส บางอย่างยังไม่ปรากฏ ในสงฆ์ในศาสนานี้ ต่อเมื่ออาสวัฏฐานิยธรรม บางอย่างปรากฏในสงฆ์ในศาสนานี้ พระศาสดาจึงจะบัญญัติสิกขาบท แสดงปาฏิโมกข์แก่สาวก เพื่อกำจัดอาสวัฏฐานิยธรรม เหล่านั้น ดูก่อนสารีบุตร อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างยังไม่ปรากฏ ในสงฆ์ในศาสนานี้ ตลอดเวลาที่สงฆ์ยังไม่ถึงความเป็นหมู่ใหญ่ โดยมีภิกษุผู้บวชนาน โดยแพร่หลาย โดยมีลาภสักการะมาก โดยความเป็นพหูสูตแล้ว และอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างย่อมปรากฏในสงฆ์ในศาสนานี้ พระศาสดาจึงจะบัญญัติสิกขาบท แสดงปาฏิโมกข์แก่สาวก เพื่อกำจัดอาสวัฏฐานิยธรรมเหล่านั้น ดูก่อนสารีบุตร ก็ภิกษุสงฆ์ไม่มีเสนียด ไม่มีโทษ ไม่มีคนทุศีล ปราศจากสิ่งมัวหมอง บริสุทธิ์ผุดผ่อง ตั้งอยู่ในสารคุณ เพราะบรรดาภิกษุห้าร้อยรูปนี้ ภิกษุผู้ทรงคุณธรรม อย่างต่ำก็เป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้ที่เที่ยงจะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ดังนั้นจากเหตุที่ปรารภขึ้นข้างต้นนี้ จึงพอสรุปได้ว่า พระวินัยคือสิกขาบททั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เป็นอายุของพระพุทธศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ พระพุทธศาสนาชื่อว่าดำรงอยู่ตราบนั้น พระพุทธศาสนาดำรงมั่นคงถาวรตราบเท่าพระวินัยตั้งอยู่นั้น ก็เกี่ยวกับว่าเมื่อพระภิกษุทั้งหลายในพระศาสนานี้ยังมีการศึกษาพระวินัยพร้อมทั้งนำมาประพฤติปฏิบัติตามไปด้วย อย่าเห็นพระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่กล่าวขานกันมาในคัมภีร์เท่านั้น อุบาสกอุบาสิกาเปรียบเสมือนทัพหลังที่คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับปัจจัยต่างๆ เมื่อเห็นพระประพฤติตามพระวินัยอย่างเคร่งครัด ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในข้อวัดอันงาม ต่างให้ความสนใจมาศึกษาพระศาสนานี้ยิ่งขึ้น ความเข้าใจในพระศาสนาอย่างถูกต้องก็แพร่สะพัดไปทั่วทิศน้อยใหญ่ แต่หากว่าเป็นไปในทางกลับกันกับที่กล่าวมานี้ ปัญหาต่างๆมากมายคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนี้